สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ ทรัพย์สินประเภทใดนะครับ ถ้าหากว่ามูลค่าตลาดรวมแตะ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าตลาดเงินคริปโตตอนนี้แตะระดับ สอง ล้านล้านเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยประมาณกว่าครึ่งนะครับ หนึ่ง ล้านล้านกว่าเหรียญเป็นสัดส่วนของ Bitcoin นะครับ ไปเทียบกับ จี ดี พี ของประเทศอินเดียนะครับ อินเดียมีเป็นประเทศที่มี จี ดี พี สองจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญนะครับ ใหญ่กว่าตลาดเงิน Bitcoin นิดเดียวเองนะครับ Apple มี Market Cap นะครับ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญ ส่วนงบประมาณกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับ ปีหนึ่งหนึ่งประมาณ ห้าแสนล้านเหรียญเองนะครับ เจ พี Morgan นะครับ มีมูลค่าตลาดรวม ห้าแสนล้านเหรียญ ส่วน Goldman Sachs นะครับ มีมูลค่าตลาดรวม หนึ่งแสนล้านเหรียญนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ Hester Peirce นะครับ Commissioner นะครับ หรือว่าคณะกรรมการที่ดูแลเกี่ยวกับทางด้านกลตของสหรัฐอเมริกา ยู เอส Securities and Exchange Commission บอกว่าถึงตอนนี้นะครับ ไม่คิดว่าใครจะสามารถแบน เงินบิตคอยหรือว่าแบนการเทรดเงินคริปโตได้นะครับ ถ้าหากว่าจะต้องแบนบิตคอยก็เท่ากับว่าต้องแบนอินเทอร์เน็ตไปเลยนะครับคำพูดของเธอตรงข้ามกับนายเรดาริโอผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates นะครับที่บอกว่าในอนาคตอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่รัฐบาลของประเทศต่างๆทั้งหลายจะแบนเงินคริปโต หรือว่าแบนบิตคอยเนื่องจากว่าเป็นคู่แข่งกับเงินของสกุลตัวเองที่ออกมาครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันมายน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ